อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกายโปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาโคช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่นอาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย
สนุกไหมคะเด็กๆ จากเนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อาหารหลัก5หมู่ค่ะ แล้วอาหารหมายถึงอะไรคะลูก อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆ ไม่ทำให้เกิดโรคค่ะ เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ไข่ ผลไม้ และนมค่ะ อาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้างคะ ขอทบทวนอีกครั้งนะคะ อาหารหลัก5หมู่ หมู่ที่1คือ โปรตีนค่ะ หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตค่ะ หมู่ที่3เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ หมู่ที่4วิตามินค่ะ และก็หมู่ที่5คือไขมันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และในวันนี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ ว่าสิ่งต่อไปนี้คืออะไร อยู่ในอาหารหลักหมู่ที่เท่าไหร่ แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือไม่นะคะ ภาพไก่ทอดค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ชอบทานไหมเอ่ย เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เนื่องจากช่วงวัยเด็กเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการการเจริญเติบโตนะคะ ดังนั้นไก่ทอดซึ่งเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ไก่ทอดจึงมีประโยชน์นะคะเด็กๆ ภาพต่อไปค่ะ คือภาพอะไรคะลูก ปลานั่นเองค่ะ แล้วมันคือปลาอะไรคะ ปลาทูค่ะ มีประโยชน์ไหมคะลูก มีใช่ไหมคะ เด็กๆชอบทานไหม คุณครูเองก็ชอบทานค่ะเด็กๆ รู้ไหมคะว่าปลาทูนอกจากอร่อยแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เนื่องจากปลาทูมีโปรตีน แร่ธาตุ ไขมัน ช่วยบำรุงสายตา บำรุงหัวใจด้วยนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย นั่นก็คือภาพ ลูกอม อมยิ้ม ลูกกวาด ทอฟฟี่ สีสันสวยงามค่ะ มีทั้งรสหวานบ้าง เปรี้ยวบ้าง แสนอร่อย หวานชื่นใจ หวานเพราะอะไรคะเด็กๆ ที่หวานนั่นก็เพราะว่า มีน้ำตาลในปริมาณมากค่ะ เด็กๆที่ชอบทานลูกอม ลูกกวาด อมยิ้ม ทอฟฟี่ ทานบ่อยๆ จะเป็นอย่างไรคะ ใช่ค่ะ จะทำให้ฟันผุค่ะ เพราะว่ามีแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในคราบฟันของเรา จะใช้น้ำตาลสร้างกรดขึ้นมา ทำลายเคลือบฟันออกไป ดังนั้นนะคะ ยิ่งทานมาก ทานบ่อยๆ ก็ยิ่งเสี่ยงฟันผุได้ง่ายค่ะ เด็กๆขาคราวใดที่เด็กๆ ได้ทานลูกอม อมยิ้ม ลูกกวาด สิ่งเหล่านี้เข้าไป ลูกต้องไม่ลืมอะไรคะ ลูกต้องไม่ลืม ดื่มน้ำตามเข้าไป แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยค่ะ ภาพต่อไปคือภาพ โอ้โห น้ำเป็นสีสีเลย เยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งสีแดง สีเขียว อยากทานแล้วใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนไทยนะคะ ยิ่งบ้านเราอากาศเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ อากาศร้อนอย่างนี้ ร้อนๆอย่างนี้เด็กหลายคน ดื่มเข้าไปแล้ว จะเป็นอย่างไรคะ สดชื่นค่ะ แต่ว่าถ้าเราดื่มในปริมาณที่มากนะคะ แล้วก็ดื่มเป็นประจำ จะทำให้เด็กๆเป็นโรคอ้วนได้ง่าย แถมฟันก็ผุอีก เพราะว่าในน้ำอัดลมก็มีน้ำตาลในปริมาณมากเช่นกันค่ะ และก็ขาดสารอาหารอีกค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปก็คือภาพ โอ้โห ขนมเยอะแยะไปหมดเลย เด็กๆชอบทานใช่ไหมคะ คุณครูรู้นะว่าเด็กๆชอบ เด็กๆเคยเข้าไปซื้อตามร้านค้า หรือเข้าไปในร้านเซเว่นใช่ไหมคะ เดินตรงไปเลยใช่ไหมคะ ที่มีขนม ขนมเยอะแยะสีสันสวยงามอย่างนี้ รู้ไหมคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ในขนมมีส่วนประกอบของ แป้ง น้ำตาล เกลือ และสารปรุงรสค่ะ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของขนมนะคะ รู้อย่างนี้แล้ว เด็กๆยังจะชอบทานกันอยู่ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วคะว่าอาหารที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์เป็นแบบไหน นะคะ แล้วคุณครูจะพาไปดูอีกค่ะ อีกสองภาพนะคะ เป็นภาพเด็กค่ะ ให้เด็กๆสังเกตเองว่า รูปร่างหน้าตา ทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะอะไร นะคะ ภาพที่หนึ่งเลยค่ะ ภาพที่หนึ่ง เป็นเด็กที่เป็นยังไงคะ หน้าตาเห็นแล้วเศร้าตามเลยใช่ไหมคะ เพราะเด็กคนนี้ ผิวหนังเหี่ยว นะคะ หน้าตาไม่สดใส ไม่ร่าเริง ผอม แสดงว่า เขาขาดสารอาหารใช่ไหมคะ ร่างกายจึงไม่เจริญเติบโต เอาละค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพ เด็ก เห็นแล้วเป็นยังไงคะ ยิ้มตามเลยใช่ไหมคะ เป็นเด็กที่สมบูรณ์ หน้าตายิ้มแย้ม สดใส หัวเราะด้วยใช่ไหมคะ แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง เด็กคนนี้ต้องมีร่างกายที่เจริญเติบโต และได้รับสารอาหารครบ5หมู่นั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้าเรารับประทานอาหาร หรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นอย่างไรคะ ใช่ค่ะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า และก็ขาดสารอาหารด้วย แต่ถ้าเรารับประทานอาหาร หรือสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง ผิวพรรณสดใส ไม่เป็นหวัดง่ายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะเด็กๆ
เพื่อเป็นการทบทวนนะคะเด็กๆ ครูปุ๋ยก็มีแบบฝึกตัวเด็ก รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ มาให้เด็กๆได้ทบทวนอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกไปที่หน้าที่ 8 เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีรูปเด็กผู้ชายแข็งแรง แต่เอ๊ะ เด็กผู้ชายนี้จะแข็งแรง เขาต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรบ้าง ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพอาหารที่มีประโยชน์ ไปหาเด็กผู้ชายให้สัมพันธ์กันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพใบกิจกรรม ส่งกลับมาที่ปุ่มส่งงานด้วยนะคะ
วันนี้ครูปุ๋ยขอตัวเด็กๆ ไปทานอาหารก่อนนะคะ แต่เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ก่อนและหลังทำกิจกรรมทุกครั้ง เด็กๆ ต้องไม่ลืมอะไรคะ ใช่ค่ะ ต้องไม่ลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะเด็กๆ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย